ตามที่โปรยเอาไว้นะครับนะฮะรอบนี้อาจารย์พิพัฒน์มีส่วนร่วมที่ในข่าวด้วยเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ด้วยนะครับกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนนะครับนะฮะสำหรับสถานพินิจจังหวัดสงขลาก็ได้ร่วมกับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กจังหวัดสงขลาครับนะฮะรวมถึงในส่วนของ Hatyai Cable เก้าสิบสาม จัดกิจกรรมประกวดอ่านข่าวครับเพื่อที่จะมุ่งหวังให้เด็กๆนั้นได้มีโอกาสในการกล้านะครับนะได้มีโอกาสในการแสดงออกแล้วก็กล้าแสดงออกมีการสื่อสารที่ดีนะครับสื่อสารได้แล้วก็มีประสิทธิภาพตลอดจนเชื่อมั่นในตนเองหากได้ออกไปใช้ในชีวิตนะครับได้ออกไปใช้ชีวิตในสังคมอีกครั้งหนึ่งนะครับพูดไปก็เรียกได้ว่าจุกที่ลำคอไปนะครับเพราะว่า ให้โอกาสกับเขานี่คือเป็นอะไรที่เป็นความสุขสูงสุดเลยทีเดียวนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้มีส่วนร่วมตรงส่วนนี้กับเราครับติดตามข่าวตรงนี้เลยนะครับเมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสิบแปด ครับที่นี่นะครับห้องศูนย์การเรียนรู้นิรมิตที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสงขลานายวรวิทย์บุญการพนักงานคุมประพฤติชำนาญการรักษาการผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยคุณปราณีสายบัณฑิตกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนสำหรับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสงขลาตลอดจนคุณณัฐีชัยวานิชท่านผู้บริหารสถานีโทรทัศน์นะครับ Hatyai Cable เก้าสิบสาม ได้ร่วมเป็นกรรมการประกวดอ่านข่าวโดยคณะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนสำหรับสถานพินิจจังหวัดสงขลาจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสิบแปด นะครับซึ่งก็มีเด็กๆในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสงขลานะครับเข้าร่วมจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบ คนด้วยกันพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคอยดูแลความเรียบร้อยในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมนะครับซึ่งเด็กๆก็สนุกสนานกันมากทีเดียวสำหรับท่านนี้คือคุณปราณีสายบัณฑิตนะครับท่านเป็นกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนก็ได้เปิดเผยครับว่าสืบเนื่องมาจากท่านคมกฤษสิริตระกูลผู้ตรวจราชการกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับ มุ่งหวังให้เด็กๆนั้นได้มีการสื่อสารได้อย่างเชื่อมั่นถูกต้องและได้ประสิทธิภาพทางกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนจึงได้จัดกิจกรรมประกวดอ่านข่าวขึ้นโดยมีกระบวนการที่ประกอบด้วยการบรรยายเกี่ยวกับความสำคัญของภาษาความถูกต้องกระบวนการฝึกฝนการอ่านให้ถูกต้องการเว้นวรรคการอ่านกลอนการอ่านพระยศฝึกอ่านข่าวตลอดจนเสริมทักษะการแต่งหน้าแต่งตัวให้เหมาะกับบุคลิกภาพของตนเองนะครับซึ่งสำหรับวัตถุประสงค์ที่จัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมศักยภาพของเด็กในสถานแรกรับเพื่อส่งเสริมให้เด็กนั้นสามารถที่จะประกอบอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมได้และเพื่อให้เด็กนั้นได้มีความสามารถในการสื่อสารที่ดีอันเป็นสิ่งสำคัญในการนำไปสู่ความสุขความราบรื่นในการประสานงานและความสำเร็จนะครับและสุดท้ายจะได้ช่วยส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนนั้น มีเสน่ห์มีความเฉลียวฉลาดเท่าทันผู้อื่นตลอดจนมีความเชื่อมั่นในการสื่อสารสามารถที่จะตอบสนองได้อย่างบรรลุวัตถุประสงค์และเป็นที่พึงพอใจของทุกฝ่ายนะครับ ซึ่งทางด้านนายวรวิทย์บุญการครับพนักงานคุมประพฤติชำนาญการรักษาการผอ.สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสงขลาก็ได้เปิดเผยครับว่าโครงการนี้เป็นกิจกรรมที่ดีปรากฏว่าเด็กๆให้ความสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่างน้อยๆก็จะได้เสริมพัฒนาการของเด็กๆสร้างการเรียนรู้เรื่องของการอ่านการออกเสียงรวมไปถึงความมั่นใจในตัวเองในการกล้าแสดงออกและเนื้อข่าวที่ประกวดก็ยังมีเนื้อหาที่แฝงไปด้วยการต่อต้านยาเสพติดห่างไกลพวกบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดที่เป็นพิษเป็นภัยกับเยาวชนในสังคมซึ่งสิ่งเหล่านี้เด็กๆสามารถที่จะนำกลับไปใช้ปฏิบัติตนในการใช้ชีวิตประจำวันได้หลังจากออกจากสถานพินิจไปแล้วนะครับ อีกทั้งทางสถานพินิจก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับคาดหวังไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเด็กจะสามารถกลับออกไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุขเป็นคนดีของสังคมและจะไม่หวนกลับไปกระทำความผิดซ้ำอีกตลอดจนสามารถดำรงชีพอยู่ได้กับคนทั่วไปโดยไม่มีตราบาปติดตัวว่าเคยถูกควบคุมอยู่ในสถานพินิจนะครับ ก็อยากจะฝากถึงเยาวชนที่อยู่ภายนอกสถานพินิจนะครับขอให้ใช้ชีวิตอย่างประอย่างประมาณตนนะครับแล้วก็ไม่ประมาทเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่และคุณครูนะครับตั้งใจเรียนแล้วก็พยายามเลือกคบเพื่อนที่ดีที่พากันเรียนหนังสือทำกิจกรรมดีๆก็ไม่ควรที่จะไปอยู่ในสถานที่เสี่ยงแล้วก็รู้จักปฏิเสธหากมีใครชวนไปร่วมกิจกรรมที่สุ่มเสี่ยงต่อสิ่งอบายมุขต่างๆนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าทีมงานข่าวของเราก็ได้นำภาพบรรยากาศนะครับที่อยู่ในสถานแรกรับนะครับซึ่งอยู่ในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสงขลามาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับและนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีเสียงสัมภาษณ์ท่านวรวิทย์บุญการครับท่านพนักงานคุมประพฤติชำนาญการตลอดจนคุณปราณีสายบัณฑิตกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนสำหรับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบดำเนินการมาฝากท่านผู้ชมกันด้วยนะครับติดตามครับ
โครงการประกวดอ่านข่าวของเยาวชนสถานพินิจจังหวัดสงขลาในวันนี้นะคะ จุดประสงค์ก็เพื่อพัฒนา ศักยภาพของเด็กให้เด็กได้ฝึกฝนตนเอง ให้เด็กได้กล้าแสดงออก แล้วก็ใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง แล้วก็สามารถนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันหลังจากที่ออกจากสถานพินิจไป เด็กๆแต่ละคนนี่มีความสามารถ บางคนอาจจะต่อยอดไปเป็นดีเจไปเป็นผู้ประกาศข่าวได้ ในในวันนี้เขาเขา สามารถทำให้เราเห็นเลยค่ะว่าเขามีศักยภาพด้านนี้หลายคนค่ะ น้องๆเยาวชนทั่วไปที่ที่ที่ ยังเป็นเยาวชนอยู่นะคะขอให้ตั้งใจใฝ่เรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติตนให้เป็นเด็กดี ของสังคมและของพ่อแม่ของครอบครัวหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เราก้าวผิดก้าวพลาดตั้งใจเรียนถ้าเรามีโอกาสได้เรียนตั้งใจเรียนหาสิ่งยึดเหนี่ยวที่ดีๆไว้ในจิตใจเรานะคะ
คือกิจกรรมของคณะกรรมการสงเคราะห์เนี่ยจัดกิจกรรมต่างๆต่อเนื่องมาตลอดนะครับแล้วโครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่ดีนะครับและเด็กก็ให้ความสนใจเพราะว่าอย่างน้อยๆได้เป็นการเสริมพัฒนาการของเด็กสร้างการเรียนรู้เรื่องภาษาเรื่องการอ่านเรื่องความมั่นใจในตัวเองการกล้าแสดงออกนะครับแล้วก็แฝงไปด้วยการ ต่อต้านยาเสพติด ห่างไกลพวกบุหรี่ไฟฟ้าและก็ยาเสพติดมันอยู่ในเนื้อหาของข่าวที่อ่านนะครับ เด็กสามารถนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หลังจากออกจากสถานพินิจไปแล้วครับความคาดหวังของสถานพินิจเนี่ยก็คือว่าเด็กกลับออกไปไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุขนะครับไม่หวนกลับไปกระทำความผิดซ้ำอีกนะครับแล้วก็สามารถดำรงชีพอยู่ได้แบบคนทั่วไปนะครับ แล้วก็จะไม่ไม่เขาเรียกไม่มีตราบาปติดตัวว่าเคยถูกควบคุมอยู่ในสถานพินิจนะครับ ความคาดหวังเราก็อยากให้เด็กเป็นคนดีนะครับสำหรับเยาวชนน้องๆนะครับที่อยู่ภายนอกที่ ยัง ยังอยู่ระหว่างศึกษาหรือไม่ได้ศึกษาก็แล้วแต่นะครับอยากจะให้ เขาเรียกว่าดูแลตัวเองดีๆนะครับ เชื่อฟังพ่อแม่ นะครับเชื่อฟังผู้ปกครองคุณเชื่อฟังคุณครูนะครับตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็พยายามเลือกคบเพื่อนที่ดีนะครับไม่ควรจะเข้าไปอยู่ในสถานที่เสี่ยงนะครับอย่างกรณีบางคนมีเพื่อนถ้าเพื่อนชวนไปกินเหล้าไปสูบบุหรี่หรือไปมั่วสุมยาเสพติดนะครับถ้าน้องๆปฏิเสธได้ก็ควรปฏิเสธเขานะครับแล้วก็พยายาม หากลุ่มเพื่อนที่ดีนะครับซึ่งกลุ่มเพื่อนจะมีหลากหลายมากและมีอิทธิพลกับน้องเขามากนะครับก็อยากจะให้น้องๆดูแลตัวเองเชื่อฟังพ่อแม่ครับสรุป สุดท้ายครับ
เอาละครับก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะฮะท่านผู้ชมที่เป็นการให้โอกาสสำหรับเยาวชนนะครับสำหรับท่านผู้ชมเองเคยให้โอกาสใครบ้างไหมครับแม้ว่าจะเป็นครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดก็ต้องให้โอกาสกันเพราะการให้อภัยนั้นคือความสุขสูงสุดเลยทีเดียวนะครับและนะครับน่าจะมีโอกาสมากๆเลยทีเดียวที่เขาจะกลับตัวเป็นคนดีแล้วก็ไม่กระทำความผิดซ้ำอีกนะครับเพราะฉะนั้นการให้โอกาสกันนี้เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าต้องอาศัยความใจเย็นความอดทนเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าความใจเย็นความอดทนของเรานั้นเมื่อได้ไปเห็นนะครับอยากให้ไปเห็นบรรยากาศเองเลยทีเดียวว่าเด็กๆเขาได้พยายามมากแค่ไหนนะฮะบางคนนี่ต้องกราบเรียนเลยว่า อ่านหนังสือยังไม่ออกเลยแต่ว่าใช้ความพยายามอย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเด็กๆต้องการความช่วยเหลือจากทุกท่านอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับนอกเหนือจากเด็กๆในสถานพินิจแล้วถ้าหากว่าทุกท่านต้องการความช่วยเหลือทางโรงเรียนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็สามารถที่จะติดต่อ Hatyai Cable เก้าสิบสาม นะครับหรือในส่วนของสถานพินิจได้เลยทีเดียวนะครับเราก็ยินดีที่จะไปเสริมสร้างในส่วนของศักยภาพนะฮะในฐานะที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะฮะสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็สร้างความสามารถในการที่จะสื่อได้เป็นอย่างดีซึ่งก็อันเนี้ยจะเป็นอะไรที่เป็นพื้นฐานสำคัญเลยในการทำงานแล้วก็การดำรงชีวิตนั่นเองครับเอาละครับเอาสิ่งดีมาฝากแล้วก็อาจารย์แพทย์เป็นแบบส่วนประกอบของเนื้อข่าวด้วยนะฮะแหมรู้สึกเขินจังเลยนะครับแต่ว่าเป็นกิจกรรมที่ดีต้องยอมรับเลยนะฮะว่าชื่นใจแล้วก็ประทับใจมากๆเลยทีเดียวนะครับนะฮะทุกท่านก็สามารถที่จะแวะไปเยี่ยมในส่วนของสถานพินิจจังหวัดสงขลาได้อยู่ที่ใกล้ๆกับสวนสัตว์สงขลานั่นเองนะครับเอาเอาอาหารนะครับไปฝากเด็กๆกันได้นะครับแล้วก็จะพบกับความสุขอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ